สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยไทยฮีโร่และแอดมินชีครับผมวันนี้ฮะอยู่กับทางของเงาพระจันทร์ลูกทรายกองดินครับผมลูกคนที่ สิบเอ็ด ของตระกูลนี้ครับผมลูกทรายกองดินนั่นเองนะครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ เงาพระจันทร์ลูกทรงดินค่ะ อ่า ชื่อเล่นชื่อมาลาตีนะคะ ตอนนี้เป็นนักมวยไทยอาชีพค่ะ
อืมวันนี้ฮะจะบอกว่าน้องครับแข่งขันในศึกของ rws ราชดำเนิน World Series ครับผมแล้วก็กำลังจะขึ้นชิงแชมป์
ค่ะ
สามล้านบาทนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเงินรางวัลที่มากในของมวยหญิงเนี่ยอันนี้มากที่สุดเลย
ใช่ค่ะ
เนาะอืมแล้วการแข่งขันที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ rws
อ่า ก็รู้สึกว่าร่างกายดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าหลังจากที่หนูหยุดไปสี่ปีอะหนูกลับมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าใช้เวลาแล้วก็ใช้พละกำลังที่มากกว่าคนอื่น เหนื่อยมากกว่าคนอื่นค่ะง่ายๆก็ก็มันดีขึ้นตามแต่ละไฟต์ค่ะ
อืม ครับ อืมเพราะว่าพี่ก็ติดตามดูตั้งแต่ต้นเลยเนาะมันระบบของ rws เนี่ยเป็นเรื่องของทัวร์นาเมนต์ใช่ไหมครับฉะนั้นในรอบเก็บคะแนนเนี่ยเราต้องต่อยสามไฟต์เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมตอนสามไฟต์ที่ผ่านมารู้สึกว่าดีขึ้นเรื่อยๆเลยไหมครับ
ดีขึ้นเลยเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าพอหนูกลับมาเนี่ยมันไล่เลื้อในในในมวยรอบด้วยโอ้โหมันซึ่งมันซึ่งแบบว่าเราเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง
อ่าใช่ ครับ
อาจจะคนติดตามมันจะเห็นด้วยสายตาเปล่าเลยว่าโหเราขาดในเรื่องของพละกำลัง
อืม ใช่ใช่
จากตรงนี้เราต้องเสริมแล้วก็กลับทำการบ้านทุกไฟต์ค่ะเสริมความแข็งแกร่งเข้าไปค่ะ
อืม อืมเพราะอ่าที่ทราบมาที่ที่หยุดไปเพราะว่ามีลูกด้วยเนาะใช่ไหมอ่าน้องน่ารักมากๆเลยนะครับผมก็การที่แบบมีลูกเนี่ยมันทำให้เราแบบอ่าเรียกว่าไงอ่ะร่างกายมันมันมัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
drop ลงไหมครับ
หนูว่ามีส่วนมากๆเลยค่ะเพราะว่ามีลูกคนนึงก็เหมือนเราเสียแคลเซียมไปเหมือนกระดงกระดูกในร่างกายเราค่ะแต่ตรงนี้เนี่ยเราเราอย่ามองว่ามันเป็นปัญหาแต่ถามว่ามันเป็นปัญหาเป็นปัญหาอยู่แล้วเพราะว่า
อืม อ่า อืมอืม ครับ อ่าในเรื่องสภาพร่างกายเนาะอ่ามันถูกดูไป
ถูกต้องค่ะเพราะหนูซ้อมเนี่ยหนูเหนื่อยมาก
อ๋
สิ่งสำคัญเนี่ยหนูบำรุงในเรื่องของอาหารการกินเวย์โปรตีนอาจให้ถึงในเรื่องของระบบหายใจในเรื่องซ้อมเนี่ยไหนจะคลอดลูกแล้วมาปีหนึ่งเลี้ยงลูกทำงานอยู่ไปสี่ปีมันก็ค่อนข้างจะแบบใช้เวลามาก
อ ครับ อืม โอ้ อืมอืมแต่ว่ากลับมาครั้งนี้เนี่ยโหเรียกว่าฝ่าแบบเสือสิงห์กระทิงแรดเนาะเพราะเพราะในในในสามไฟต์แรกรู้สึกเราจะแพ้แพ้ครั้งหนึ่งแต่ว่าชนะอีกสองครั้งใช่ไหมครับอ่าคนที่แพ้คือ
ๆค่ะ แพ้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สมรัศมีค่ะที่จะเจอในรอบชิง
อ่าใช่ครับผมก็คือมันเป็นสาย A สาย B
ใช่ค่ะ
พอแพ้ปุ๊บก็มาเจอรอบสี่คนสุดท้ายเจอกับใครนะครับผมก่อนหน้านี้
เอาก็นี่เจอกับเซฟกี้โดการค่ะหรือว่าเซฟกี้วีนัมมวยวีนัมมวยไทย
อ่า ครับผมเซกี้วีน่ามวยไทยครับเป็นตัวเต็งต้องบอกว่าเธอเนี่ยเป็นตัวเต็งที่ว่าจะขึ้นมาชิงแชมป์เลยแต่ว่ากลายเป็นว่าน้องเงาพระจันทร์สามารถคว้าชัยชนะไปได้
ค่ะหนูคิดว่าหลายคนก็คาดไม่ถึงเหมือนกันเพราะว่าในไฟที่หนูเจอเขาเนี่ยคนก็หนูหนูเข้าใจค่ะว่าคนเรามองด้วยสายตาเปล่าหนูระบบหายใจไม่ดีแต่หนูคิดว่าทุกครั้งที่หนูไปชกเนี่ยหนูเก็บมาทำการบ้านแล้วก็วางแผนการชกให้ดีค่ะถึงหนูเรี่ยวแรงไม่มีเนี่ยหนูพยายามเสริมแล้วก็สิ่งสำคัญคือการวางแผนในการชกไม่ประมาททำให้ดีค่ะ
อ่า ใช่ อืมอืม อ่า อืม ใช่ใช่ใช่อ่า ก็ต้องบอกว่าไฟที่ผ่านมานี่ถือว่าเรียกว่าหักปากกาเซียนเลยเรียกว่าหลายๆคนโอ้โหทำได้ดีขนาดนี้เลยนะครับผมทั้งเรื่องของการชกที่ครบสามยกก็ยังมีแรงที่จะสู้กันได้แล้วจังหวะศอกอ่าที่ที่เห็นเป็นยังไงครับคือคือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดหลายๆคนติดตามนะครับจะมีดราม่านิดหน่อยมีไวรัลที่แบบโอ้ยขึ้นมาแหมมี
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ระหว่างระหว่างเขาเรียกอะไรนะ face off face off แล้วมีมีมีดราม่านิดหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงเกิดแบบนั้น
อ่าใช่ค่ะใช่ อ่าอย่างแรกเลยเซฟกี้เขาเขาเขามีความมั่นใจอย่างที่หนูแจ้บอกไปเขามีความมั่นใจในตัวเองและอย่างว่าคนเรามีความมั่นใจเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ครับผม อ่า
แต่ในทัวร์นาเมนต์นั้นน่ะหนูมองว่าเขาเจอใครต่อใครเนี่ยเขางัดหน้าตลอดเลยหนูเราเรา
อ่า
ในมวยทัวร์นาเมนต์เนี่ยเราต้องติดตามว่าใครเป็นยังไงมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ
อ่าใช่ใช่
และหนูเห็นไฟต์นั้นเนี่ยเขาก็งัดหน้ากับทุกคนเลยเวลาชั่งน้ำหนักโอเคหนูก็รู้ว่าเขาจะมาแบบนี้ใช่หนูเลยมาเขาจะมาแบบนี้
อืม อืมงัดหน้าอ่าโอเค
แล้วพอวันขึ้นไปชิงวันขึ้นไปชั่งน้ำหนักเนี่ยเขางัดหน้า แต่วันนั้นน่ะเขาลงแรงเขาลงแรงทำให้หนูตัวเซ
อ่า อ๋อ งัดงัดหน้างัดหน้าแล้วทดทดลอง
งัดหน้าเลย งัดหน้าตัวเซเลยพอมันเซเนี่ยหนูก็โอเคเราก็งัดกลับมันก็เราเราต่อสู้กันมันก็ไม่มีใครยอมใครมันก็เลยเป็นไวรัลที่อู้คนน่าติดตามจังเลยอย่างเงี้ยค่ะ
หน้าอย่างนี้เลยอ่า อ่า อ่าใช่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  อ่าคือคือคือปกติคนคนที่แบบไปขึ้นไปก็จะอย่างมากก็จ้องกันใช่ไหมอ่า
อ่าใช่ค่ะ
แต่ว่าอันนี้คือแบบอ่ามีอาจจะมีแต่ตัวนิดหน่อยแต่ว่าสีสันนะผมเป็นสีสันพอขึ้นบนเวทีก็แข่งขันจบก็ไม่มีอะไรเป็นเรื่องของนักกีฬาที่ทำงานที่บนเวที
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ก็ไฟต์นี้ครับสามล้าน อ่าจากปกติแล้วต่อยสามยก ตอนนี้จะเป็นห้ายก
ค่ะ ค่ะ
อ่า มีแผนมีเตรียมพร้อมอะไรยังไง เพราะคู่ชกก็คือโสมรัศมี ซึ่งเคยเอาชนะเรามาในในในรอบทัวร์นาเมนต์
ใช่ค่ะหนูมองว่าไฟต์นั้นเรื่องระบบร่างกายหนูเพิ่งกลับมาในรอบสี่ปีแล้วหนูมาเจอเขาในในไฟต์ที่สอง
อืม ครับ
หนูมองว่าอ่าตรงนี้สำคัญมากๆเลยแต่สิ่งสำคัญ การแพ้ทำให้เราเป็นบทเรียนนะหนูว่ากลับมาซ้อมทำการบ้านค่ะเราจะเจอชาวต่างชาติมวยเรามาเจอหลายสไตล์เพราะฉะนั้นอ่ะพอเจอเขาในรอบที่แล้วคนไทยเขาเก่งอยู่แล้วเขามีฝีมือครบเครื่อง
อืม ครับ ครับ ใช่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 
เพราะฉะนั้นอ่ะมันไม่แปลกเลยที่เราจะแพ้เขาได้แล้วเราหยุดไปนาน
อ่า ครับ
และบวกกับเขาเป็นมวยซ้ายมันคนละกาดตรงนี้น่ะมันมันทำให้เราได้
อ่าโอเคเป็นเป็นชิงชิงจังหวะกัน
ถูกต้องค่ะมันทำให้เรากลับมาทำการบ้านเยอะมากเพราะหนูเป็นมวยขวา
อืม อืม
ตั้งแต่นั้นมาหนูแพ้เข้ามามันถือว่าเราได้ประสบการณ์ซ้อมต่อยทัวร์นาเมนต์ให้มันให้มันได้เข้าเราเข้าชิงสุดท้ายเนี่ยหนูเคยให้สัมภาษณ์ก่อนว่าหนูจะเจออยากเจอเขาเพราะเหมือนว่าไฟต์นั้นหนูออกอาวุธไม่เต็มที่แล้วหนูไปเกรงว่าหนูจะทำออกมาไม่ดีมันเลยมีความกังวลในใจทำให้หนูแพ้ในไฟต์นั้นมา
อืม อ่า ครับ อืม อ่า โอเคก็เรียกว่ารอบนี้เราจะเอาบทเรียนครั้งที่แล้วที่ผิดพลาดมาเนี่ยมาแก้เกมให้ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แน่นอนนะว่าไฟต์นี้ทั้งคู่โสมรัศมีคือแชมป์ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วใช่ค่ะ
และปีนี้ก็เข้ามาถึงรอบชิง ก็อย่างที่บอกก็เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งที่
ใช่ค่ะ
น่าจับตาเช่นกันแต่ว่าเราก็เรามาดูว่าหักปากกาเซียนอีกครั้งไหม
ค่ะ ค่ะแต่ว่าในในความเป็นจริงเขาเขาเก่งเราเราประมาทเขาไม่ได้เลย
อ่า เขาเก่งใช่ใช่ครับครับสมน้ำมันนีเขาเก่งมาก
แข็งแข็งแรงเพราะถ้าเขาไม่เก่งเขาเป็นแชมป์ไม่ได้น้องเขาเก่งค่ะหนูหนูหนูยอมรับความเก่งของเขานะแต่สิ่งสำคัญเราเจอในแวดวงกีฬามวยเราเจอกันอีกรอบนึงถ้าเราอยากชนะเขาเนี่ยมีการวางแผนแล้วก็ตั้งใจค่ะ
จริงครับถูกต้องถูกต้อง อ่า โอเคครับผมยังไงฝากติดตามหน่อยแข่งขันวันไหนแล้วก็ติดตามได้ที่ไหน
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณนะคะวันที่สามสิบกันยายนนี้ค่ะมวยรอบ rws World Series นะคะชิงแชมป์มวยรอบเงินสามล้านนะคะไฟนี้จะเป็นไฟล้างตาค่ะปีที่แล้วน้องสาวทำไม่ได้ค่ะแต่ปีนี้หนูจะมาพิชิตเองค่ะเงินสามล้านบาทต้องเป็นของเราค่ะ
อ่าโอเคครับผมยินดีมากๆนะครับผมแล้วก็ไงฝากน้อง
ทำให้ดีค่ะ
อ่าน่ารักมากเลย
ค่ะลูกสาว
ติดตามติดตามติดตามได้ที่ไหนติดตาม
อ่าอินสตาแกรมแล้วก็ Facebook แล้วก็เพจแล้วก็มี TikTok ด้วยนะคะเงาพระจันทร์ลูกสังดีเลยค่ะ
ครับผม
search ก็เจอเลยใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับผมไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับผมถ้าเกิดอยากให้ไปสัมภาษณ์ใครยังไงแบบไหน
โอเคค่ะ
ก็บอกได้นะครับไว้เดี๋ยวเจอกันครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์มวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปตามไปเชียร์ที่สนามเลยครับ
สวัสดี ได้ค่ะขอบคุณค่ะ